ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้าน GT bike'design นะครับ ก็วันนี้ร้านเรามารีวิวชุดแปลงนะครับ เดี๋ยวให้ทายก่อนนะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ หลายคนอาจจะมองออกเลยนะครับว่าดั้งเดิมเนี่ยเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ดูจากโช้คก็น่าจะรู้แล้วนะครับ หรือไม่ก็ดูจากตัวแข้งสีแข้งเครื่องนะครับ รูปแบบทรงแข้งเครื่องก็น่าจะรู้นะฮะหรือดูก้านแม็กก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าคันนี้เป็น CBR 650F นะครับ ปี 2013 นะครับ แปลงเป็น CBR 650R นะครับ ปี 2023 นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูมิติโดยรวมก่อนนะครับ นะครับ คันนี้ก็จะจัดหนักจัดเต็มทุกอย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวว่าคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คันนี้นะครับ เดิมเนี่ยเป็น CBR นะครับ 650F นะครับ แปลงเป็นตัว Gen R นะครับ แต่ว่าหน้ากากเนี่ยจะเป็นหน้ากากแต่งนะครับ ทรง CBR 1000นะครับ ทรง CBR 1000 ใช้ชิลของ CBR 1000 เลยนะครับเนี่ยก็จะทรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาด้านข้างนะครับ ก็จะมีเป็นตัวแฟริ่งกลาง อันนี้ก็ใช้กับตัว 650R ทั่วไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวอกล่างอกสนามนะครับ แล้วก็บังโคลนหน้าทรง S 1000 Double R ปี 2020 นะครับแล้วก็ชุดท้ายแต่งนะครับ เป็นของ CBR 650F ตรงรุ่นเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดท้ายแต่งทรง CBR 1000 Double R นะครับ เป็นตัวทรง SP ปี 2019 นะครับ นี่นะฮะคอนเซปต์คันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์แต่งทรง CBR 1000 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานซ้อนได้นะครับ ปกติเลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถนะครับ ใครที่ใช้ CBR 650F อยู่เนี่ย ก็สามารถซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงตัวรถนะครับ ก็คือถอดเบาะของเดิมออก แล้วก็พลาสติกจับกันตกด้านบนออกก็สามารถสวมเข้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูมิติท้ายนะ มันก็จะแหลมๆ เรียวๆ แบบนี้เลยนะครับ ใช้กับตัวไฟเดิมนะฮะ แล้วก็คันนี้นะครับ ที่ว่าทำเพิ่มก็จะมีเป็นตัวครอบสวิงอาร์มนะครับ นี่เลยผมให้ดูไกลๆ ครอบสวิงอาร์มเป็นตัวทรง จะเรียกไงทรงสปอร์ตแล้วกันนะครับเรียกครอบสวิงอาร์มทรงแข่งแล้วกัน นะฮะทรงสนามจะเป็นครอบสวิงอาร์มทั้งชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ นะฮะจะมีบังโซ่ด้วยนะครับแล้วก็ มีกันดีดด้านหลังในตัวครบนะครับ บังโซ่นี่ต้องมีนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยเวลาไปต่อทะเบียนที่ขนส่งเนี่ยอาจจะต่อไม่ผ่าน นะครับเพราะว่าต้องมีตัวบังโซ่นะฮะ ก็แล้วก็คันนี้ก็จะมีเป็นตัวแฮนด์จับโช้คแต่ง นะครับนี่ตรงนี้เลย นะฮะ นี่ก็จะมีเป็นแฮนด์จับโช้คแต่ง แฮนด์นี้จับด้านใต้นะครับ แล้วก็ คันนี้แปลงหน้าจอด้วยนะครับแปลงหน้าจอด้วย เป็นหน้าจอของ 650R เลยนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ ก็ถามว่าทำเท่าไหร่นะครับก็ ถ้าใครสนใจจะแปลงก็สตาร์ทเริ่มต้นที่ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ 35,000 บาทต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเป็นโฉม ของ CB นะครับทำอยู่ 35,000 นะฮะแต่ถ้าเป็นโฉมของ CBR เนี่ย นะครับจะทำอยู่ ถ้ารถเดิมเป็น CB นะครับทำอยู่ 35,000 นะครับแต่ถ้ารถเดิมที่เป็น CBR 650F อยู่แล้วเนี่ยก็จะทำอยู่ที่ ราคา 33,000 นะครับจะถูกประกัน 2,000 นะครับทำไมถึงถูกกว่า ก็คือไม่ต้องใส่แฮนด์นะครับ ก็คือใช้แฮนด์เดิมได้ถ้าเป็น CBR นะ แต่ถ้าเป็น CB ก็คือต้องเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนแผงคอนะครับ ราคานี้เป็นอะไหล่เบิกนะครับอะไหล่เบิกศูนย์ทุกจุด นะครับยกเว้นอกสนามนะครับเป็นแบรนด์ของผมเองเลย นะครับอกสนาม ก็จะได้อกสนามไปด้วยนะครับแล้วก็ได้หน้ากากแต่งทรง CBR 1000แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ได้ชิล CBR 1000ด้วยนะครับ 35,000 จะได้ชุดหน้าทั้งชุดนะครับจะไม่ได้แฟริ่งกลางด้านข้างนะครับ ก็คือเป็นชุดพัด ทั้งหมดเลยของตัวชุดหน้านะครับได้เรือนไมล์นะครับ ก็คือผมติดตั้งให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่สามารถซื้อไปติดตั้งเองได้นะครับเพราะว่าต้องนำรถมาติดตั้งที่ร้านเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นงานดัดแปลง นะครับถามว่าแปลงในที่นี้คือแปลงอะไร ต้องตัดเชื่อมตัวรถหรือเปล่าไม่ต้องตัดเชื่อมตัวรถนะครับเพราะว่า ร้านเราแปลงเนี่ยเวลานั้นสามารถ ประกอบกับเดิมได้นะครับ เนี่ยประกอบกับเดิมได้นะครับ แล้วก็ในราคา 35,000 เนี่ยจะได้ทำสีถังด้วยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นเจนตัว F เนี่ย ตรงช่วงนี้ครับตรงช่วงด้านนี้นะครับ มันจะมีเป็นพลาสติกที่เป็นสีดำๆติดอยู่นะครับพลาสติกอบถังนะครับพอแปลงเป็น Gen R เนี่ย เราจะไม่มีนะครับผมก็เลยทำสีถังก็คือ เก็บรอยโป๊เก็บรอยตรงถังน้ำมันให้มันเนียนแบบนี้เลยนะครับเหมือนถังตรงรุ่นนะครับ มันก็จะเนียนๆแบบนี้เลยลักษณะถังนะครับ ก็จะอยู่ในงบ 35,000 นะครับได้พร้อมไฟหน้า โคมไฟหน้าอะไรครบนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับในราคา 35,000 บาทนะครับแต่ถ้าพิเศษลูกค้าอยากได้ท้ายด้วยนะครับปกติท้ายร้านเราเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 5,990 นะครับพร้อมทำสีพร้อมเบาะคนขับเบาะคนซ้อน นะครับ ก็พิเศษเลยนะครับถ้าลูกค้าทำท้ายด้วยก็จะอยู่ที่ 5,000 บาท นะครับก็จะอยู่ที่ชุดหนึ่ง 40,000 บาทถ้วน นะครับชุดหนึ่ง 40,000 บาทถ้วน นะครับ ก็ ถ้าเกิดลูกค้าทำชุด 40,000 เนี่ยนะครับคือทำเต็มชุดหน้าชุดหลังเนี่ยนะครับ ผมจะพิเศษคือแถมบังโคลนหน้าทรง S พันให้เลย นะครับแถมอันนี้แถมให้นะครับ แถมให้แต่ตัวข้อสวิงอาร์มตัวนี้ต้องซื้อ แยกเพิ่มนะครับอันนี้ไม่เกี่ยว นะครับก็จะแถมตัวบังโคลนหน้าให้ถ้าทำ full option นะครับทำชุดหน้าชุดท้ายนะครับแต่แฟริ่งกลางลูกค้าต้องซื้อเองนะครับแต่เราจะแถมบังโคลนหน้าทรง S พันให้ นะครับ พอเป็น CB เนี่ยนะครับถ้ารถลูกค้าที่ใช้เป็น CB อยู่แล้วเนี่ยก็คือ แฮนด์เนี่ยเราจะจับด้านใต้แผงคอแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะองศาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแบบนี้ นะครับ มันก็จะหล่อๆหน่อย นะครับ สามารถจับล่างและจับบนได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะฮะถ้าจับล่างมันก็จะได้ feel แบบหมอบๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็อันนี้ เป็นกาดท่อเต็มใบงานสร้างนะครับเป็นคาร์บอนนะครับ ให้ดูครอบสวิงอาร์มนะครับครอบสวิงอาร์มเนี่ยจะราคาอยู่ที่ ถ้าเกิดขายหน้าร้านนะครับราคาเปิดตัวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 3,990 นะครับแต่พิเศษเลยนะครับใครสั่งจองเนี่ยสั่งทำเนี่ยนะฮะ10 ชุดแรกนะครับ ได้ลดพิเศษเลยก็เหลืออยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ เป็นสวิงอาร์มแบบนี้เลยเป็นครอบตัวเต็มแบบนี้เลยใครที่สวิงอาร์มเป็นรอย นะครับไม่อยากเปลี่ยนสวิงอาร์มหรือว่า อยากแต่งรถให้ดูเต็มๆนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ครอบสวิงอาร์มตัวนี้นะครับตอบโจทย์ครับเพราะว่า มันเป็นครอบสวิงอาร์มที่เป็นตัวใหญ่ นะฮะลักษณะแบบนี้เลย นะครับ โอ้โหอัดแวดเลยนะฮะ นี่ทรงก็จะประมาณแบบนี้เลยนะครับใครสนใจก็ ลองทักมาสอบถามผมได้นะครับอยากจะแปลงรถนะครับร้านเรารับแปลงทุกรุ่นนะครับต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับรับแปลงทุกรุ่นนะครับเราแปลงแม้กระทั่งเป็นตัว 650X เราก็ทำนะครับเรามี เราทำได้เหมือนกันนะครับ 650X ก็ไปดูผลงานได้ที่ในคลิปถัดไปของช่อง YouTube ของผมนะ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีผลงานแปลง 650X นะครับ ประมาณนี้นะครับอ้อแล้วก็หลายคนถามว่า ram air ใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า ram air ใส่ไม่ได้ เพราะว่า ตัว F กับตัว R เนี่ย องศาตัว เข้า ram air ของใต้ถังเนี่ย จะตำแหน่งไม่ตรงกันนะครับ ไม่เหมือนกัน จะเยื้องๆกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าเรื่องการดูดอากาศเนี่ย จะไม่ดูดนะครับ เพราะว่า ช่องลมด้านใต้เนี่ยมันใหญ่นะครับ พอเป็นสปอร์ตเนี่ยลมมันเข้าเต็มที่อยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเข้าไม่ได้นะครับ เต็มที่เลยนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ทรงมันก็จะหล่อๆแบบนี้เลย หน้ากากหน้า CBR 1000นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ราคานี้ก็จะได้อกได้ครบหมดนะครับ ชุดหน้าก็จะมีชิวหน้ากาก ชิ้นข้างนะครับ พร้อมซับในนะครับ ชิ้นนี้พวกนี้แปลงใส่ซับในหมดนะครับ เราทำนี่คือใส่ชิ้นซับในทุกชิ้นนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ด้านในก็ใส่นะครับ ซับในใส่เหมือนกันนะครับ นี่เลย แล้วก็ครอบไม้ พลาสติกครอบไม้ใส่เหมือนกันนะครับ นี่เลยพลาสติกครอบไม้ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ท้ายแต่งตัวนี้ขายดีนะครับ ใครใช้ CBR 650F อยากให้รถดูสปอร์ตนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ร้านเราไม่ได้ขายแต่ ชุดแต่ง 650F นะครับ ตัว R เราก็ขายนะ เราก็มีครบหมดกัน เหมือนกันหมดเลย ตัว R ก็จะมีครอบถัง มีท้ายหลายแบบครับ 3 4 4 5 แบบเลย ถ้าตัว R นะ แล้วก็มี เป็นตัว ครอบถังสนามก็มีตัว R นะครับ มีหลายอย่างเลยนะฮะ แล้วก็ครอบสวิงอาร์มเนี่ยสามารถใส่กับตัว R และตัว F ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลงนะครับ จับยัดใส่ได้เลย รถลูกค้าจะยกโช้คแบบผม ก็ใส่ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ ผมก็ใส่อยู่ นะครับ ใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะฮะ ใครอยากแปลงรถก็ถามเราได้อ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าถามกันมาหลายท่านนะครับ ว่า แปลงแบบนี้แล้วต่อภาษีได้ไหมต่อได้ปกตินะครับ นะฮะถ้าต่อภาษีเนี่ยก็คือ1เนี่ยลูกค้าก็ต้องติดป้ายทะเบียนให้พร้อมนะครับ แล้วก็ใส่กระจกใส่ท่อที่ไม่ดังนะครับ ก็ต่อได้ปกติเหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมเลยทุกจุดนะครับ ร้านเราแปลงไม่ต้องเชื่อมโครง นะครับ ไม่ต้องเชื่อมโครงรถ นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ารถจะเสียราคา นะครับ ไม่มีการเชื่อมโครงรถสามารถทำกับเดิมได้ตลอดเวลา นะครับใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยครับ นะครับร้าน GT bike'design นะครับ จำหน่ายชุดแต่งและออกแบบชุดแต่ง รถบิ๊กไบค์ทุกชนิดนะครับแต่ตอนนี้จะเน้นไปทาง CBR 650 นะครับเพราะว่า 650 เนี่ยคนใช้เยอะนะครับ แล้วก็ใครอยากจะทำชุดแต่งที่รถที่ หาชุดแต่งไม่ได้นะครับอยากทำชุดแต่งอยากแปลงนะครับ หรือว่าแฟริ่งที่ว่าไปล้มมา แล้วมีปัญหานะครับอยากจะซ่อมนะครับหาร้านซ่อมไม่ได้ก็ร้านเราก็รับซ่อมนะครับรับซ่อมรับแปลงทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับรับ custom รถนะครับรับทำทุกอย่างจบในที่เดียว นะครับใครสนใจก็ลองทักมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิป นะครับขึ้นเบอร์ไว้ให้ท้ายคลิปแล้วก็ Facebook ในการติดตามผลงาน ท้ายคลิปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ